Allain roam เนี่ยถามว่าจำเป็นต้องอย่างเถื่อน <laughs> ไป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 ยังไง Allain ยังไงพาเพื่อนปิดสกอร์ได้ง่ายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะตายละเขา execute มานะเล่นเล่นเลยเล่นเลยมันบินแล้ว เรียบร้อยนะครับตาย ชัวร์เลยตัวหนึ่งนะ ได้ป้อมได้ได้ป้อมได้ได้ป้อมได้มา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  ตาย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  เรียบร้อยจริงๆไม่ต้องจับก็ได้นะ ได้เพื่อนได้เพื่อนเล่นไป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  เฮ้ยสวย ได้นะเพื่อน ชึบ ตาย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 เราอะตาย ทั้งสามตัว เพื่อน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  อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ID เติมตรงผ่านเว็บไซต์ของ Garena ถ้าสนใจรีบทักไปทางเพจหรือ add ไลน์ไปที่ @cleverpay เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Cleverpay เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาติ Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะเหมือนเดิมเนาะ ก็วันนี้นะครับเราพาเจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งกันบ้างเนาะก็ห่างหายไปค่อนข้างนานนะครับสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งของ Allain เนาะก็หลายคนถามมาเยอะนะครับว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับผมก็ สำหรับ Allain roam เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับสามารถที่จะเลือกทำได้2แบบนะก็คือยืนกับ carry นะครับแล้วก็เลี้ยง carry นะกับยืนกับ jungle นะครับแล้วก็เลี้ยง jungle แล้วค่อยไปยืนกับ carry ในช่วงกลางเกมอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผมจะเลือกอย่างหลังนะครับการเลือกอย่างหลังเนี่ย carry เราต้องลง concept ก่อนนะก็คือเป็น carry ที่ดูแลตัวเองได้นะครับผม เฮ้ยริโป้ได้นะแหลมมากเลย ไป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 ยังไง Allain ยังไงพาเพื่อนปิดสกอร์ได้ง่ายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะตายละเขา execute มานะหนีไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือข้อเสียของ offlane ที่พก execute มานะครับแล้วก็เข้าลึกเกินไปนะและไม่มี skill ออกอะไรแบบนี้นะครับเวลาแบบเจอป่าที่ กะ timing ฟาร์มมาดัก offlane ก่อนเนี้ยก็จะซวยไปนะครับผม การที่ offlane โดน first ก่อนไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะ เพื่อนเพื่อน wave กลางเพื่อน โอเคครับก็ข้อดีของ Allain นะครับ roam เวลาเราเดินกับ jungle เนี่ยก็คือ มันจะทำให้เราเวล4เร็วมากนะครับแล้วก็พอ Allain เวล4เนี่ยมันจะดึงประสิทธิภาพตัวละครออกมาได้ดีมากนะครับผม แต่ข้อเสียของ Allain roam เนี่ยช่วงต้นเกมก็คือมันบางนะ มันเป็น fighter นะครับมันจะโดนแบบว่าพวกตัวแรงๆ burst แล้วก็มันจะยืนให้เพื่อนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องพึ่ง ulti ในการแบบเปิด fight อะไรอย่างนี้นะครับผมมานี่มานี่มานี่ เราต้องรับอีก wave หนึ่งนะประมาณ wave หนึ่งน่าจะเกือบเวล4ละอเลเตอร์เพื่อนไม่ใช่อย่างนั้นละเรียบร้อย มานี่มานี่มานี่อย่าไปทางนั้น เราจะไม่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเล่น Allain เราต้องพยายามแบบเปิดล็อกขาอะไรอย่างนี้นะโหเพื่อนตาย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมันบินแล้ว เรียบร้อยนะครับตาย ชัวร์ๆเลยตัวหนึ่งนะโอเคเราสี่แล้วนะครับอันนี้เล่นต่อได้นะ มาดูจังหวะมีแก๊กซาต้าแล้วก็ carry เขาน่าจะเจ็บนะ ผมไม่เจ็บว่ะ เล่นได้นะ ตอนนี้ตัวอะไรก็ได้นะครับได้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 เล่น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  เราตีตีแล้วเราขาก็จบแล้วนะครับ ยังไม่ตายโอเค พยายามพาเพื่อนเดินนะครับยังไงมันได้ค่าอยู่แล้วนะไอริยังไงก็ออกได้นะครับเพราะว่ามี ulti เล่นลึกได้นะ แล้วก็ ตอนตานี้นะครับเราต้องระวังแก๊กนะเพราะว่าเราจะโดน ulti แก๊กนะครับเราจะยังไม่มีล้างแน่นอนนะครับในช่วงต้นนะ เว้นแต่ว่าเราจะออกล้างเป็นชิ้นแรกนะครับแต่แนะนำว่าออกรองเท้าดีแล้วนะครับในการช่วยในการเดินเกมเนาะ ได้ป้อมได้ได้ป้อมได้ได้ป้อมได้มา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  ตาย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  เรียบร้อยจริงๆไม่ต้องจับก็ได้นะ ได้เพื่อนได้เพื่อนเล่นไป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  โอเคสวย มานี่มานี่มานี่ฟาร์มต่อ <laughs> พยายามเดินไปอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับก็เห็นไหมครับ carry จะโดนค่อนข้างหนักนะแต่ว่าคือ patch นี้เนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องแบบว่ากลัวป้อมแตกขนาดนั้นนะครับเราพยายามเคลียร์ wave ข้างในป้อมมันก็โอเคระดับหนึ่งอยู่เวทมันเวทมันเวท จนได้ เอาแก๊กก็ได้นะเพื่อน โอเคโอ้อันนี้ไม่สวยนะ ชิบหายละโอ้โหตีข้ามขื่อด้วย อันนี้ครับอย่างที่บอกก็คือ เราจำเป็นต้องเปิดด้วย ulti ระดับหนึ่งเพราะว่าแก๊กมันกดดูดทิ้งไว้นะแล้วก็ถ้าเราแบบเข้าไปใกล้เราจะโดนดูดนะครับยังไงก็ต้องเปิดด้วย ulti แล้วลงมานะแต่จริงๆเนี่ย ถ้าเรามีล้างนะครับเรากดล้างแล้วเราเข้าไป knock up นะครับแล้วเก็บ ulti ไปล้วงตัวอื่นได้นะครับสำหรับ Allain roam นะ อันนี้อย่างที่บอกเลยนะครับช่วงต้นเกมต้องระวังแก๊กนิดนึงนะครับผม ทางเลือกมันมีไม่เยอะนะจังหวะเมื่อกี้ จริงๆก็ ปล่อยให้มันดูดเสร็จก็ได้นะครับแต่รู้สึกว่าเราตายแทนเพื่อนดีกว่า เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะโอ้โหเพื่อนโดนล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว มันจะบินนะมันจะบินนะ แล้วทำไมต้องเป็นชั้นวะเนี่ยเอื้อตายหรือเปล่าโอเคยังรอดอยู่ ไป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  มีตัวเยอะแยะ บินหาผมเฉย ได้ไหมนะ สวย อาทิตย์เวทบูอ๋อเมื่อกี้ไฟ5-4เหรอ โอเคเดินกับป่ายาวๆแล้วกันนะครับตอนนี้ เพราะว่าคิดว่าไอริมันเป็นตัวที่ late game ค่อนข้างที่จะแบกนะมันค่อนข้างที่จะตบตีได้ทุกตัวนะครับตอนนี้ริปโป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 ้ไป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  ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถ้ามี2ตัวอย่างนี้อย่าเข้านะครับ ค่อนข้างไม่โอเคนะ ในกรณีได้ป้อมนะครับเราไม่มีปิดป้อมนะแต่ถ้ายืนอย่างเงี้ย แตกนะครับ ยังไงก็ต้องถอยนะตีป้อมก่อนเพื่อน เล่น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 ป้อมแตกแล้ว ได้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 ฝากด้วยดิ เอาแก๊กก่อนก็ได้เอาแก๊กก่อนก็ได้เราไม่มี skill 2ตามนะครับ รอดเหรอ ต้องไม่รอดดิ ยังไงสวย สวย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  ไม่มี sprint นะเราไล่ไบโอไม่ได้นะครับแต่เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆได้นะคือ ulti จะรีแล้วนะครับ ถ้าได้ขี่ก็น่าจะจบเหมือนกันนะ ไปเคลียร์ creep เพื่อน เราปิดหลังนะครับ เฮ้ยได้นะตัวเนี้ยได้นะ เรียบร้อยครับ ต้องมีแห้งกันระดับหนึ่งอ่ะ <laughs> บอกเลยเจออย่างนี้เฮ้ยถอยถอยถอยซาต้าโอเคซาต้าตาย หวังว่าล่างจะไม่แตกโอเคสวย เรียบร้อยครับ อะไรโลเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องอย่างเถื่อน <laughs> เจอ combo นี้เข้าไปก็เศร้าอยู่นะมันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเล่นอะไรลงกันก็จะไปเฝ้าเลน carry กันซะส่วนใหญ่นะซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะเพราะว่ามันจะโดน kite ฟรีนะครับสำหรับการไปยืนเฝ้ากับ carry เนาะ มันเป็นเรื่องยากนะครับที่ carry เขาจะแหลกนะ แช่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 เล่นได้นะเพื่อน ล้างล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วโอเค ทันปะวะเนี่ย โอ้ my god ยังอยู่ในระยะวงดูดอยู่นะเมื่อกี้ ไม่สวยเท่าไหร่เมื่อกี้ คือผมคิดว่าการที่เอาอะไรมาเล่นกับป่าค่อนข้างคุ้มละ โอ้ ไม่แน่ใจว่าซาต้าบินกี่ stat ใจเย็นเพื่อนมันมีบินหรือเปล่าเนี่ยโอเคมันไม่มีบินนะครับถ้ามันงึกงักอย่างเงี้ยนะ เล่นได้นะ เฮ้ยมันมีบินละไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยโอ้ยทำไมต้องเป็น ไอซาต้าตัวนี้อีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวผมขึ้นทอยก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยขึ้นฟอสเคปนะจริงๆก็ขึ้นฟอสเคปมามันดีตรงที่ช่วยเดินต้นเกมเร็วมากแล้วก็แบบ มันลงมาล็อกขาแล้วก็ตีแบบติดฟอสเคปคืออีกฝั่งหนีไม่รอดแล้วนะครับแล้วก็ป่าแล้วก็ปิดสกอร์ไปง่ายๆนะพยายามให้ป่า kill ไปนะครับป่ารวยก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะ โอเคสวย โอ้โหโอ้โหสุดยอด11แล้วนะฮะ8 นาทีนะครับป่าผมสุดยอดสุดยอด combo นี้นี่คือ ใครโดนก็คือตายนะครับ ยิ่งเราเดินกับพวกป่า meta อย่างเพนอะไรอย่างนี้นะครับบอกเลยว่า god นะครับเพราะแผ่นนี้ mage โคตรแรงนะครับผม เราสามารถที่จะขี่เพนไปได้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่เหมือนกัน แต่ต้นเกมไอ้พวก combo มันจะเบานะพยายามอย่าไปเล่นมากนะครับถ้าจะเล่นก็ไปเล่น late game แต่ late game ถ้าเล่นมากแล้วเราพลาดเราก็แพ้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เล่นก็ได้นะครับ <laughs> ได้นะเพื่อน ชึบ ตาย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 เราอะตาย โอ้3ตัว เพื่อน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  ออกมาก่อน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  สวนได้นะสวนได้นะสวนได้นะ ตายมั้ย โอเค อย่างชอบอย่างชอบ เมื่อกี้มันติดลง3ตัวแต่มันเบาหน่อยนะครับ ได้นะได้สวย เขาน่าจะยังไม่เคยเจอนะครับเพราะว่าเลนโลมส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แหละ สำหรับเซต item นะครับผมคิดว่าเซตเดิมยังโอเคอยู่นะถึงแม้ว่าแบบ ตัวมันจะโดน nerf เรื่องการล็อกขามานะครับแต่ว่ามันเน้นเดินกับป่าเน้นก็เดินกับเพื่อนไงอย่างที่บอกก็คือมันมีเพื่อนช่วยเติม damage ให้นะได้เพื่อนมา ไม่อย่าโอเค <sighs> ทำไมผมตายฮาตลอดเลยวะ ไม่เป็นไร ไวโอรวยมาจัดเลยโอ้ไอ้นี่ผม13-2นี่ยังจนกว่าไวโออีกนะ น่าจะเป็นเพราะว่าไฟอย่างเดียวนะครับแต่ว่าป่าเขาจนนะ ใจเย็นเพื่อนมุมแปลกๆนะ ไอ้เหี้ย สวยตีป้อมตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนยังไงก็ตาย ชัดเลย หน้าตีป้อมก่อนนะ เน็ต roam หายอะไรวะ เน็ต roam แรมหายคืออะไรวะ งง เฮ้ยมั่วทรงแล้วเนี่ย ตายตายตาย สวย เล่นได้เพื่อนเล่นได้เพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยตาย ออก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 เมื่อกี้ถ้าบินไอรีตายได้เลยเนี่ยไอรีไม่มี ulti เราไม่มีลมเกาะด้วยนะครับเราออกล้างมาล้างแก๊กนะ ก็ถ้าไม่มีแก๊กก็อาจจะออกลมเกาะนะครับ คิดว่า
人間の一番強い力だ。
どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
ตอนนี้เราพยายามแยกเล่นได้แล้วนะแต่ว่าไฮยาเตะผมไปแล้วนะครับ เพื่อนเล่นเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการเป็น roam นะครับพอเข้าช่วงหลังประมาณ10นาทีแล้วแบบของเราแบบไม่ได้ตามนะครับ
重要だ。
เรา สู้ได้เกือบทุกตัวนะหมายถึงการ solo queue อะไรอย่างนี้นะครับล้วง carry ล้วง mage อะไรอย่างนี้นะรีบมาจบเฉยเลยอะไรครับเนี่ย โอเค เฮ้ย โอเคสวย
刃に込められた相手の魂。
เว็บล่างชนนะ
俺はそう信じる。
ไม่จำเป็นต้องไปเดินกับป่าตลอดแล้วนะครับตอนนี้ จะสังเกตว่าผมแยกปีกตัวออกจากป่านะป่ามันเล่นเองได้แล้วนะครับมันรวยแล้วนะ พยายามมาหาเพื่อนได้แล้วนะครับ ใจเย็นเยอะนะ ได้นะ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 อันติตามไปได้นะ ยังต่อได้อยู่ยังต่อได้อยู่ไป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  ตุ้ม สวยตายหมดนะครับ ชึบเรียบร้อย GG ฮะ น่าจะจบแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เกมเร็วนะครับผม อีกฝั่งน่าจะเล่นยากนะได้นะเพื่อนโอเคไม่ได้ละ ได้อยู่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  จบแล้วนะครับประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Allain roam นะครับก็ ค่อนข้างที่จะแบบเล่นอย่างต่อเนื่องนะจะเห็นได้ว่าแบบ fight อย่างเดือด fight บ่อยมากนะครับผมประมาณนี้ก็แนะนำให้ไปเดินกับป่านะครับแล้วก็ carry ควรจะเป็น carry ที่ดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเลือก Allain roam ไม่ได้เล่นได้ทุกตานะต้องดูตัวละครอีกฝั่งด้วยนะครับตานี้มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะแล้วก็สบายหน่อยนะครับสำหรับ Allain roam เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ